สวัสดีค่ะ คลิปนี้ แอนจะมาสอน วิธีการ แลก ช่อง YouTube นะคะ ก่อนอื่นเลย เข้าไปที่ YouTube ก่อนค่ะ ไปคัดลอกลิงก์ YouTube ค้นหาชื่อลิงก์ YouTube ค่ะ และเลือกคลิปนะคะ ว่าจะเอาคลิปไหนไปวาง ในแอป แอนจะเอาคลิปนี้นะคะ ไปวาง ออกจาก YouTube ไปเข้าแอปค่ะ เข้ามาในแอปแล้ว แอนจะไม่สอนการทำงานนะคะ แอนจะสอนการแลกเลยค่ะ หน้า แต่จะอธิบาย ให้ฟังนะคะ แต่ละหน้า หน้าแรกก็คือการดูให้คะแนนของเขาตรงนี้ค่ะ ให้ เดี๋ยวแอนจะเปิดให้ดูหนึ่งคลิปนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงค่ะ นี่นะคะ มันให้เปิดแอปมาค่ะ ลองใหม่ค่ะ สักครู่ค่ะ เวลาจะนับถอยหลังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาจะนับถอยหลัง เราดูให้จบนะคะ และจะได้เหรียญมาค่ะ ทีนี้มาที่หน้าแรกเลยนะคะ หน้าแรกก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าเลย และกดเครื่องหมายบวก ตรงนี้ค่ะ สามแถบตรงนี้เลือกได้หมดนะคะ เลือกสาม เลือกในสามแถบตัวนี้เลือกตัวไหนก็ได้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้กดตรงนี้นะคะ แอนจะแลกให้ดูตัวอย่างเป็นหนึ่งอันนะคะ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้เอาลิงก์มาวางที่เราคัดลอกมาค่ะ เอามาวาง วางค่ะ วางเสร็จให้กดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลย จะขึ้นแบบนี้ ให้เลือกตามที่คะแนนเรามีนะคะ ตัวแรก ให้เลือกค่ะว่าจะเอากำหนดกี่คน ข้างล่างคือสูงสุด สี่สิบห้า นะคะ คะแนนไม่ถึง ลดลงมา ไม่ถึงอีก ถ้า เลือกตามที่คะแนนเราได้แล้ว ให้กดตรงนี้ค่ะ ทีนี้แอนจะอธิบายทีละ ตัวอย่างนะคะ สักครู่ค่ะ เปลี่ยน ลูกศรแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ ก็คือ คนดูค่ะ ตัวนี้ คือการที่เรากำหนดว่าจะได้กี่คนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือวินาทีค่ะ เมื่อเลือกครบแล้วให้กดตรงนี้เลยค่ะ กดตรงนี้อีกที ตรงนี้ค่ะ เสร็จ จะมาขึ้นหน้านี้นะคะ จะมาขึ้นหน้านี้ค่ะ รอให้ขีดสีแดงๆแบบนี้ขึ้นนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ ทักถาม ได้ค่ะ หรือไม่ก็ตอบใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ ช่อง YouTube งานแบ่งปันออนไลน์ด้วยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ